แม่แจ็คกี้ติดโควิดค่ะ โอเคสองขีดแล้วนะอ่ะเราในฐานะลูกหลานก็เป็นห่วงแม่มากนะคะ คนวันนี้มีเรื่องเครียด แม่แจ็คกี้ติดโควิดค่ะ มารดาอันเป็นที่รักที่ทำการรอดจากโควิดมาทุกซีซั่นตรวจ เอ ที เค นางก็ขึ้นส่งมาว่าโอเคสองขีดแล้วนะอ่ะเราในฐานะลูกหลานก็เป็นห่วงแม่มากนะคะ แล้วเราอ่ะก็เหมือนกับว่าแบบเราอยู่กรุงเทพถูกปะเราก็ถามนางว่าเออคือนางอ่ะอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวเราส่งไปให้อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งยายบุตรก็บอกว่าเออขอบคุณค่ะอยากได้เครื่องตัดกิ่งไม้แบตเตอรี่สำหรับตัดสูงๆแม่จะได้ไม่ต้องขึ้นต้นไม้ลูกถามว่าอยากได้ยาหรือผลไม้หรืออาหารการกินอะไรไหมและตอบกลับมาว่าอยากได้ที่ตัดกิ่งอยากทราบอยากแบบว่าสอบถามไปจนถึงกรมควบคุมโรคหรือกรมอนามัยหรืออะไรก็ได้บนโลกใบนี้ว่าเครื่องตัดกิ่งไม้แบตเตอรี่ช่วยเรื่องโควิดอย่างไรจงตอบอธิบายอย่างละเอียดใครทราบเหตุผลใครรู้คำตอบคอมเมนต์หรือแม่ใครที่เป็นโควิดแล้วต้องการอะไรที่แปลกกว่าแม่ดิฉันอีกพิมพ์พิมพ์หน่อยเผื่อมันจะเยียวยาจิตใจฉันได้บ้างจบการรายงานค่ะ